สวัสดีทุกคนนะครับผมในเกมTiberium Wars นะฮะก็มาในภารกิจบารานี่นะฮะก็ไม่ได้เล่น นานนะฮะ ก็ ประหลาดมากเลย มันจะ ผู้บัญชาการ โอ้ยเกลียดแปลแม่งคือ นอกจากที่โจมตี ต่อต้านไอ้พวกเอเลี่ยนไปแล้วนะพวกมันยังของเอเลี่ยนก็ มาที่บันเนอร์ที่สวิตเซอร์แลนด์นะฮะ เพื่อทำการอะไรวะลืมหมดแล้วไม่ได้เล่นนานนะ อ๋อรู้แล้วภารกิจนี้แม่ง ชิบหายเลยสัตว์ เอาไปที่ยากด้วยนะครับแม่ง เพราะว่าเล่นภารกิจนี้มาแล้วแม่งยากโคตรเลย
This is amazing, Commander. You cleared out most of Germany, and now you've got the invaders on.
Enemy unit sighted. New construction options.
What's the hold up? We're here.
Incoming transmission.
Trooper squad.
This central and main base is the aliens'
ทำลาย main base ของเอเลี่ยนนะฮะ ขั้นแรกก็สร้าง Power Plant เพิ่ม Test Center ลืมปรับ NTAA ว่ะแม่งเอ้ย ลืมไปเลยนะครับขอโทษขออภัยด้วยนะครับเพราะว่ามันแหลกหน่อยนะฮะ นี่ฮะโอเค setting นะครับ ดูการตั้งค่า AA นี่ level 4เลยนะโอ้โห ก็ที่เหลือ Ultra High Ultra High ก็ ปรับแต่งนิดนึงนะโอ้ยแหลกอีกแล้ว ตรงนี้ก็มีบ่อไทบีเรียมนะฮะ ตอนเหนือก็มี ตอนกลางมีนิดนึงแต่กระจายเป็นหย่อมๆตอนใต้ก็มี โอเค
Construction complete. Building. Building.
สร้าง Watch Tower ก่อน มีอยู่2ป้อมมีอยู่3ป้อมปืนนะฮะ
Construction complete. Building. Construction complete. New construction options. Building. Construction complete.
ยังพอจำคีย์แล้วได้อยู่นะฮะ
Construction complete. Building. New construction options. Building.
เอาอะไรต่อดีวะ
Juggernaut.
ส่ง sniper ไป ตรวจสอบก่อน
Where's our next target? Let's get there.
Enemy unit sighted. Training.
เอเลี่ยนมาแล้ว โจมตีจากพากับโจมตีมวลอากาศ มาไวมาก เฮ้ยไม่ใช่ดิ เกือบขายทิ้งแล้ว อ้าวเฮ้ย ขายทิ้งขอบคุณครับ กดผิดไปกดขายทิ้ง เจริญแล้วกู
Unit under attack. Structure sold.
เนี่ยผล จาก การแหลก เห็นไหม
Keep the heat on him. Ready for action.
On hold.
พอแหลกมันก็เป็นแบบนี้ฮะขยับช้าอะไรก็ช้าหมดเลยฮะ
Troopers ready for action.
Building.
Assault in progress.
Repairing. Our base is under Attack.
Let's get to that tip zone.
อ๋อเฮ้ย sniper ตายอ่ะ
Enemy unit sighted. Unit under attack.
โอ้โห เยอะ
Construction complete.
เอามาป้องกัน หน่อย
Let's get to that tip zone.
มี Sonic Emitter อยู่2จุดตอนนี้ณตอนนี้นะครับ เราสร้าง power plant เพิ่ม Ion Cannon เก็บ ก่อน
Building. Building.
Yes, sir.
ไปเก็บขนมตรงนู้นนะ
All right, let's go.
Construction complete.
Power plant แล้วก็
Unit lost.
วิจัยเร็วกันนะฮะ
Keep them checked.
Our base is under attack. Unit under attack.
บูมบูม
Repairing. Construction complete.
มาได้รอบทิศนะฮะพวกเอเลี่ยนชนะ Stormtrooper มีไปสิทธิพิเศษสูงมากเลยนะฮะสำหรับภารกิจนี้เหมือนกันก็ต้องสร้าง Surveyor Crane ขึ้นไปตอนเหนือนะฮะเอ้ยไม่ใช่สิไปตอนกลางและรีบสร้างกับป้องกันโดยเอา Stormtrooper ไป10นายอี10กองนะฮะเอาไป10กอง 10
Training. Building.
Ready for base expansion.
นายเอ้ยไม่ใช่ดิกี่กอง 10 หน่วย กว่าจะพูดได้
Construction complete. Enemy unit sighted. Building. Unit under attack.
บึ้ม ว้าอุบา
Oh!
Enemy commander detected.
ป้อง
Construction complete. Our base is under attack.
เอ้ย คอมมานโดคอมมานโด
Predator.
Insufficient funds.
Take them out.
เจ๊กเด้งเอา
Unit lost. Unit promoted.
เยี่ยม คอมมานโดตัวฉกาจมันสามารถกดจิตได้นะฮะนี่ก็ต้องเล่นเงินอย่างเดียวฮะวิจัยนี้เสร็จเมื่อไหร่ก็แมมมอส
Training.
โซนชู เปอร์
Training. Unit under attack. On hold.
ไว้ที่หลังก่อน เพราะว่า ถ้าเกิดซื้อไปสร้าง คอมมานโดไป นะเดี๋ยว นั่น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 โอ้โห ไม่ทัน ขาดครับ นี่ฮะ
Cancelled. Repairing. Enemy unit sighted. Our base is under attack. Upgrade complete. Repairing.
ต้องคิดถึงภายในภาคหน้าด้วยนะฮะเพราะว่ามันมีจำนวนเยอะมาก สร้างเงินไวมากเลยนะฮะไม่รู้ว่ามันเอาเงินมาจากไหนนะฮะ
Repairing.
Who we getting?
Need some more space?
Need somebody taken out?
ส่งหน่วย ส่งไหนก็ตามไปก่อนคือ sniper
Let's get there.
Repairing.
Predator ready for battle.
Harvester under attack.
อ้าว Harvester ว้า
Unit under attack. Repairing.
ยุงนี่แม่งโอ้ย
Enemy unit sighted. Our base is under attack.
บึ้ม
Mammoth tank assembled.
And maintain the server.
Unrivaled.
Repairing.
Rolling. Moving.
ว้าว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 
Move it up.
Pitbull here.
ตัวชะกามาแล้ว บอกไม่มีปัญหาไปกันเลย
Not a problem. There!
Unit under attack.
Hit it! Yeah!
Yeah!
Let's go! Right on.
Unit lost.
Right on.
Come on, guys. Right on. Yeah! Come on, guys.
เรียบร้อย
Quick, back up!
Ready here. Take 'em out.
Take them out.
Training.
Unrivaled.
Loaded and ready. Confirmed. Predator crew ready to roll. Cleared for engagement. What do you need?
Engage.
Let's get over there.
Unit under attack. Unit promoted.
เรียบร้อยว่า
We hear you. Troopers ready for action.
Mammoth tank ready.
Let's have a look around.
เกือบพัง
Building.
sniper ไปแล้วบอกเคลียร์นะฮะ
Enemy unit sighted.
Mammoth tank assembled.
Construction complete.
Forward.
Put this forward.
Troopers ready for action.
Who we get?
Enemy commander detected.
What do you have in mind?
Our base is under attack.
เฮ้ย กดผิด
Insufficient funds.
Missile squad ready for combat.
Building. Unit under attack.
Track your targets.
Harvester under attack.
Track target.
Missile squad ready for combat. We're here.
Armor superiority.
Unit lost.
Missile squad ready for combat.
Moving. Ready here.
Missile squad ready for combat. Listen up, missile squad.
Attack in the position.
Unit promoted. Construction complete. Enemy unit sighted.
นะครับบอกแล้วว่าภารกิจนี้มันยากนะครับ
Construction complete. Cannot deploy here. Unit under attack. Cannot deploy here. Harvester under attack. Building.
Steady.
Our base is under attack.
Steady.
Take that.
Take that.
Repairing.
What do you have?
Construction complete.
Mammoth tank assembled.
ถ้าลงมาได้ แล้ว ก็สบายแล้วนะฮะ
Let's get to the unstoppable.
ก็เสียกำลังพลไปมากเหมือนกันนะฮะ ถามว่าถ้ายึดตรงนี้ได้ดีไหมก็ดีนะ เพราะว่ามันมีบูไทบีเรียมนะฮะ นี่ก็เก็บได้ เร็วขึ้นนะ
Unit under attack. Building. Our base is under attack.
พิท บูมาหน่อย
Training.
Keep 'em coming.
Unit promoted.
ที่ไม่ได้ อัปเกรด ซะ แล้วก็ วาร์ดมาตรงนี้
Pitbull ready for action. We're ready. Pitbull ready for action.
Construction complete. Enemy unit sighted.
That's right. Let's move. Trooper squad. Troopers in the field.
Unit under attack. Building.
เอาคลังแสงมา โอ้ take that
Predator.
Harvester under attack. Our base is under attack. Construction complete. Repairing. Unit promoted. Building. New construction options.
นี่คือทะลวงได้มาครึ่งหนึ่งนะฮะ ก็สแกนเนอร์กับ power backpack
Have some of this. Let's get over there.
Construction complete. Enemy unit sighted. Building. Repairing. Repairing. Building. Training.
สร้างเพิ่มหน่อย
Unit under attack. Upgrade complete.
That's right. Pin him down.
ชื่อเจ็บเดียว
Pitbull ready for action.
Construction complete.
มาโซนิกพร้อมแล้ว
Building.
บึ้ม นัดเดียว
Insufficient funds.
What do you need? We hear you.
ไม่ต้องคุยกันเลยนะ นัดเดียวรู้เรื่อง
Harvester under attack. Enemy unit sighted. Construction complete. Unit promoted. Structure sold.
โอเค ตรงนี้ ให้มันมีโดรนนะฮะ
Construction complete. Unit under attack. Building.
Troopers in the field. Let's go, troopers.
Tiberium field depleted. Unit lost.
Time to go.
ทำไปเรียบหมดแล้ว 1จุด
Our base is under attack. Construction complete. Repairing. Training. Harvester under attack. Repairing.
Ready here. Close in.
Closes โอ้ยึดซากด่วน เลย ยึดซาก
Training. Upgrade complete.
We're here. That's right.
I got their codes. Commander? I can get that thing working.
Our base is under attack.
I got their codes. Reporting in. We can use this.
Mammoth tank assembled.
อีก4 คันโอ้ เยอะ
Enemy unit sighted.
Loader's ready. All right, guys, that was good.
Sounds good.
Repairing.
Wow.
Unit recovered.
มาเลย มา
Unit under attack.
Mammoth tank. Armor superiority. Yes, sir.
Predator crew ready to roll.
พอลินไปตายซะ เจ้าหมดหน้าที่แล้ว เพราะว่าเจ้าจะ ใกล้ ตายแล้ว ใกล้หมดอายุขัยแล้วนะฮะ
Predator ready for battle.
Our base is under attack.
Mammoth tank.
Unit lost.
Move it up.
Moving up.
Repairing.
ประตูแตกแล้ว ทำไง ดี
It's under control.
Unit under attack.
Punch it.
Purchase.
We hear you. Let's move. Got it.
Mammoth tank assembled. Mammoth tank ready.
เอาเฮ้ย แม่งมาแล้วเว้ย แม่งมาแล้ว แม่งมาแล้ว แม่งมา แล้ว
Our base is under attack.
Get after it!
Harvester under attack.
Coming in clear, Commander. Hostiles in the area.
Hostile in the area. ออกมาเข้ามาในพื้นที่นี้แล้ว
Yes, sir.
Enemy unit sighted.
Mammoth advancing.
แบบ เซ
Unit under attack.
Back to base. Mammoth tank assembled.
Unit promoted.
กลับฐาน
Taking it there.
What's the call? I'll check it out. Let's get over there.
น่าจะรู้เรื่อง ไม่ต้องคุยกันอีก
Time to go.
Mammoth tank.
แล้วนะครับ
Pushing forward.
Trooper squad. Let's go, troopers.
Mammoth tank ready.
เฮ้ยกดผิด
Troopers in the field.
Moving.
Let's go, troopers.
Yes, sir. Understood.
Who we getting?
Launchers ready.
Ready to tear it up. We're on it.
Training.
เอามาสองกอง บึ้มอุ้ย เหี้ย
Mammoth tank assembled.
Missile squad ready for combat.
นิดเดียว เห็นลงแข็งนะ มึง โอ้ ว้าวว้าว ว้าวว้าว
Building. Unit under attack.
Squad ready.
Enemy unit sighted.
So where's the action?
Squad ready for combat.
Training. Our base is under attack. Repairing.
Missile squad ready for combat.
Yes, sir. Move to engage.
Move to engage.
Harvester under attack.
Missile squad ready for combat.
Unit lost. Insufficient funds.
เรียบร้อย โอ้โห
Repairing.
Unit under attack.
I think they want some more.
Mammoth tank ready. Let's get to
Unit
ไปกัน
the front.
promoted.
ไปกัน
Missile squad ready for combat.
Construction complete.
Yes, sir.
Pitbull ready for action.
Our base is under attack. Cannot deploy here.
Missile squad ready for combat.
นี่ไงนี่ ไงนี่ไง
Enemy unit sighted.
Armor superiority.
Pitbull ready for action. Ready to tear it up. Come on!
Back the base
Ready for combat.
คือ destroy
Pitbull ready for action.
Destroy the primary base drone platform นะฮะ คือทำลายฐานนี้นะ แต่ ที่สงสัยที่ไม่สามารถสร้างฐานทางอากาศได้ก็คือมันมี
Ready for combat.
Pitbull ready for action.
เรียกว่าอะไรวะ นึกก่อนนะ อ๋อ ไอเครื่องกำเนิดฟ้าผ่าไฟฟ้านะ หรือว่าเครื่องกำเนิดประเภท ฟ้าผ่าไงดีวะ เป็น ประเภท สายฟ้านะฮะ กำเนิด เหมือนเป็น
Building. Building. Enemy unit sighted. On hold. Cancelled. Unit under attack.
Unrivaled.
เมฆนะ และทำให้เกิดสายฟ้าได้นะ เขาเรียกว่าอะไรวะ storm นั่นเองนะ ไอ้ว่า thunderstorm
Mammoth tank ready.
Insufficient funds.
Mammoth tank. Trooper squad.
Repairing. Construction complete.
ว้าวว้าวว้าว ว้าวว้าว
What do you have?
Harvester under attack.
ว้าว
Yes, sir. Unrivaled.
Enemy unit sighted.
Moving.
Enemy commando detected.
Moving.
Unit under attack.
เหมือนจะมาก่อกวนประมาณนั้น
Squad ready.
Building.
Mastermind
Unit promoted.
Mammoth tank ready.
Construction complete. Cannot deploy here. Cannot deploy here.
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว ได้แล้วได้แล้ว เอามาเลย Juggernaut
Training.
Pay attention. Move!
Move
Enemy unit sighted.
มีอยู่หนึ่งจุดนะฮะตอนนี้เท่าที่เห็นตอนนี้
Unit under attack. Our base is under attack. Harvester under attack. Repairing.
กันนำ
What's next? We're on it. Ready to tear it up.
เอาเลยตลอดเวลาไป เยี่ยม
Juggernaut standing by.
Armor superiority.
Tiberium field depleted.
Yes, sir. Unstoppable.
Enemy base sighted.
โอ้โห
Unit promoted.
เจอฐาน มันแล้ว ทำลายฐานมัน Closes
Let's get to the front. Going in. Close in.
Enemy unit sighted. Unit under attack.
มันก็ตัดกำลังไปส่วนหนึ่ง ได้เลยนะฮะ
Pitbull here. Juggernaut standing by.
Unrivaled.
Training.
เรียบร้อย
New bonus objective.
Destroy the armor base drone platform.
Going in. Rolling. Move it up.
Enemy base
โอ้โห
Close in.
Closes.
Take 'em
เรียบร้อย อีกนิดนึงนัดโอเคโบร
Enemy unit sighted. Unit promoted. Unit under attack.
Mammoth yes, sir.
มาใครจะไฟ
Mammoth advancing.
Bonus objective complete.
Flat through.
Take 'em out.
Take them out.
Mammoth tank.
Establishing video uplink.
อะไรวะ จากการ
Commander, we're detecting significant activity around the invaders' control center. It appears they're trying to open some kind of dimensional portal, possibly to launch something really big.
เหมือนจะเป็น ประตู มิติ
You must take out that structure in case we're right.
ต้อง ทำลายซะ
They really did a number on this city.
New bonus objective.
It almost looks like it was excavated.
Alien signal ว้า ว
What's that? Look at the center of the pit! A gigantic hunk of blue tip. That's what it is. They know we're here! Batten down the hatches, boys! This one's gonna get heavy!
Training.
ส่งหน่อย Stormtrooper มาตรง นี้
Select target. Enemy unit sighted.
Mammoth tank assembled.
Harvester under attack. Our base is under attack. Unit under attack.
Let's get to the front.
Let's get to the front.
Close in. Armor superiority.
อย่าเพิ่งไป อย่าเพิ่งไป
What do you have? Yes, sir.
Construction complete.
Troopers ready for action.
Satellite network has detected massive fluctuations of energy at the rear of the alien central base.
ว้าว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 
What the hell is that? Looks like some kind of localized ion storm. But that's impossible.
Cannot
Tell that to the aliens.
Troopers ready for action.
Enemy unit sighted. Warning, mothership deployed. New bonus objective. Our base is under attack.
อ๋อชิปหาย mothership ชิปนะฮะ คือชิปหายนั่นเอง
Unit under attack.
Mammoth tank Move it up.
เรียบร้อย
Here, want some more? Let's get to the front.
รีบทำลายท่าอากาศยานมันก่อน ก่อนที่มันจะสร้าง มาเยอะกว่านี้นะฮะ
Rival. Superiority.
บึ้ม เรียบร้อย หมดเวลาสนุกแล้วสิ
Fun. Have at it.
Unit under attack.
Mammoth tank ready.
Ready for action. Fire.
มาแล้ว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 ใกล้ๆแล้ว
So where's the action?
Training.
Alert.
On hold. Cancelled.
What do you have?
มาตรงนี้ ทำลายฐานใต้มัน
Ready for action. For action.
Enemy unit sighted.
Let's get to the front.
Pitbull ready for action.
Yes, sir.
For action.
Unit under attack.
Moving.
ถอยถอย
Harvester under attack.
Ready for action. Ready to tear it up. Yeah!
Yeah.
Pitbull ready for action. There!
Tiberium exposure detected. Enemy base sighted.
Let's show 'em what's up. Pitbull ready for action. Ready for action.
Show me what you got.
Bonus objective.
Not a problem.
Unit promoted.
ไม่มีปัญหา
Come on, guys.
Unit lost.
All right. Right on.
Unit under attack.
กองทัพจรวด จัดการมัน Take them down.
Here, want some more?
Ready for action. Ready for action.
Mammoth. We got this handled. Let's move.
Select target.
Let's go, troopers.
Ready for action.
Bonus Tiberium exposure detected.
Oh yeah.
Sit tight.
Send time.
Pitbull ready for action. For action.
Get a load of this. Let's do it.
Let's do it.
Enemy unit sighted.
We got this one.
Ready for action.
Unit under attack.
Armor superiority. Close in.
Close it.
So where's the action?
Training.
Juggernaut มา Juggernaut
I'm the Juggernaut! Walkers in motion.
มาตรงนี้
Tiberium exposure detected.
Yes, sir. Take 'em out.
Take them down.
Unrivaled.
Bonus objective complete. Unit lost.
Here, want some more?
Unit under attack. Intelligence data updated.
เรามาดูกันเลยนะว่ามันคือ Intelligence อะไร The Expert International Operate Guide to Our World Today. โอเค แค่นี้พอแหละ <laughs> ขี้เกียจอ่านนะฮะ มันยาว เดี๋ยว กิน พื้นที่ คอม
Mammoth tank assembled.
Enemy unit sighted.
โอเค ตลบหลัง ตลบ หลัง
Mammoth tank ready. Going in.
Shock Trooper นะครับ
Juggernaut.
Juggernaut มาตรงนี้
Locomotors working.
Enemy base sighted.
Armor superiority.
Promoted.
Fire.
Fire
Drop 'em.
Job
Unit under attack.
Mammoth tank assembled. Taking it there.
Select target.
ส่งกำลังเสริมไว้บนนี้
Sit tight.
เชิญเชิญ
Yes, sir. Pushing forward.
Global artillery. Entering new position.
Training. Enemy unit sighted.
สั่ง Stormtrooper มาเยอะ เลยตอนนี้
On standby. Moving.
Mammoth tank assembled.
Walker ตอนนี้มีอยู่นิดนึงนะฮะเท่าที่รอดชีวิตมานะครับ
Troopers ready for action.
Destroy it all.
What do you have?
Destroy the door.
Taking it there. Let's have some fun.
Let have fun.
Juggernaut standing by.
Unit under attack.
ไป จากเงิน 9,000 กว่าๆ เหลือไม่ถึง
Insufficient funds.
Troopers ready for action.
Unit lost.
เท่าไหร่เลยนะฮะหมด รวดเร็ว หมดได้อย่างความเร็วสูงนะฮะตอนใต้พังหมดแล้วนะครับ ก็เหลือแค่ตอนเหนือ ที่กำลังบุกพร้อมกับ Juggernaut
Enemy base sighted.
Yes, sir.
All units attack it.
Move it up.
Unit under attack.
Troopers ready for action.
Mammoth tank ready. Close in.
Hold them down.
Where they hiding?
Tiberium exposure detected.
Go, go!
Go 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 มาตรง นี้
Right on. Come on, guys.
Troopers ready for action.
Oh!
ปุ้ง
Moving to attack range.
Attack in range.
Enemy unit sighted.
Located the main alien structure. Commencing destruction.
Unit promoted. Unit under attack.
Keep them checked.
ผมตัวยังยิงเข้าเลยเนี่ย อีกนิด เดียวอีกนิดเดียว Yeah.
Unit lost. Intelligence data updated. Objective
อ่านกันเลยนะเผื่อแปลได้ Description of Kelvin Witness detailing the alien invasion for body I was about of คร่าวๆนะก็คือตรวจพบเป็นยานวัตถุประหลาดที่ มีความเสถียรสูงก็คือยาน
complete.
Troopers ready for action.
แม่มันนั่นเองนะครับ แล้วไงต่อ
Get the hell off my planet, you alien scum!
Mission accomplished.
กลับบ้านไปซะไอ้พวกเอเลี่ยน Juggernaut โจมตีชนะเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ พอแล้ว